โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะนำโดยดร.กิตติขจี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงและบริษัทในเครือ จัดงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล Ram Hero Run 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง โดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ ลานอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนนะคะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิขาเทียมนะคะในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังมีคุณทีโบนะคะ Chief Marketing Officer และกรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง และคุณทัศวรรณนะคะกรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหงในฐานะประธานการจัดงาน พร้อมด้วยตัวแทนจากมูลนิธิขาเทียมนะคะในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี คณะแพทย์ผู้ชำนาญการ ดารานักแสดงนะคะและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นักวิ่งเข้าร่วมงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลรามคำแหง
จริงๆ Ram Hero Run เราจัดมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ด้วยความตั้งใจปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะได้รับเสียงตอบรับดีมาก ขณะที่มีคนมาเข้าร่วมถึง 2,500 คนนะคะ จริงๆ ความตั้งใจแรกของเราเนี่ยก็คือเราอยากจะจัดงานการกุศลนะคะอันนี้คืออันที่ 1 อันดับที่2เนี่ยคือเราเนี่ยอยากจะเน้นให้ทุกคนมาร่วมรักษาสุขภาพร่วมกันนะคะ โดยกีฬาวิ่งเนี่ยก็เป็นกีฬาที่สามารถทำได้ง่ายที่สุดก็คือคุณมีรองเท้าแค่คู่เดียวเนี่ยก็ออกไปวิ่งได้ละ ก็เลยคุณอุ้ยก็เลย ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็น Ram Hero Run แล้วทีนี้พอปีที่แล้วได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ย มาเป็นปีนี้เราก็อยากจะจัดให้มันยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้คนไทยร่วมรักษาสุขภาพ
ก็ไฮไลท์ของปีนี้จริงๆก็คือการเพิ่มระยะทางนะจาก10 กิโลในปีที่แล้วเนี่ยเป็น 21 กิโล เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องมากันเยอะมากว่านักวิ่งวิ่งเสร็จแล้วมันแรงเหลือ เขาก็อยากจะขอวิ่งให้มันเพิ่มขึ้นคือ 21 กิโลในกรุงเทพเนี่ยจัดการจัดการค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากการระบบการจราจรหรืออะไรเนี่ยงานก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ปีที่แล้วเราจัดในช่วงหน้าฝน มันก็ตอนงานวิ่งนี่คือฝนตกหนักมาก แต่ว่านักวิ่งสู้ชีวิตทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เรายังมีนักวิ่งมาร่วมงานกันถึง 2,000 คน แต่ว่าสำหรับปีนี้เราก็เลยเลื่อนการจัดเป็นช่วงที่น่าอากาศน่าจะกำลังสบายคือ 22 ธันวาคม แล้วก็ไฮไลท์ของงานอีกอย่างที่เรามีเป็นประจำอยู่แล้วก็คือเรื่องการ ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในงานวิ่ง คือการมีการแบ่งสีเสื้อนะคะ เรามีเรียกว่าเป็นฮีโร่ที่ร่วมวิ่งกับเรา แล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์ คือเหล่าฮีโร่นี่ก็จะใส่เสื้อสีน้ำเงิน ส่วนบุคลากรทางการแพทย์จะใส่เสื้อสีขาว ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยก็จะรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ
พูดไฮไลท์เพิ่มนิดนึงเพราะว่าปีนี้มีอีเวนต์ด้วยครับ มี Expo Day One Gone One Wing ครับ แล้วก็เราจะมี activities มากกว่าสำหรับครอบครัว แล้วก็สำหรับ มีคนวิ่ง แล้วก็มีคนอยากวิ่งนิดนึง หรือว่าอยากออกกำลังกายนิดนึง แล้วก็จะมี activity มากกว่าครับ
ค่ะตอนนี้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะ เริ่มเปิดวันนี้วันแรกเลย ยาวๆไป ถ้าสมัครเร็วก็จะได้ราคาพิเศษราคา Early Bird ซึ่งผ่านทางเพจของ รันลา
รันนะใช่ครับ แล้วก็จะมีที่
ใช่ค่ะรันลา เพจของ
รามเฮลส์มาด้วยครับ
แล้วก็ Ram Hero Run 2024 ตามเพจก็ได้ค่ะ แล้วก็เพจของโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะเชิญชวน
อยากชวนทุกคนมา ที่Ram Hero Run 2024 ครับถ้าเป็นคนชอบวิ่งมาวิ่งได้ 10 กิโล 21 กิโล 5 กิโล แล้วก็ 3 กิโล ถ้าอยากมาทำ activity ครอบครัว แล้วก็ชิลเป็น sport day มาด้วยครับ
ถ้าไม่ชอบวิ่งมากก็ยังมีระยะ 3 กิโลนะคะ ที่เมื่อเสร็จกิจกรรมการจะเดินเรียบร้อยแล้วก็มีซุ้มอาหารที่รอ <laughs> ทุกท่านอยู่ด้วย
ค่ะก็สำหรับงาน Ram Hero Run นะคะไฮก็รู้สึกจริงๆรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่างานนี้ไม่ใช่แค่ให้สุขภาพกับเราอย่างเดียวยังได้เป็นการแบบบริจาคเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะเข้ากับมูลนิธิขาเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอย่างที่ไฮได้พูดไปบนเวทีว่าการให้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ว่าให้เพื่อช่วยเหลือคนให้ตัวเองด้วยได้มีโอกาสมาแบบออกกำลังกายหรือว่าบางคนที่ยังไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นในการออกกำลังกายเนี่ยเราจะทำยังไงดีก็อยากให้มาร่วมกับโครงการนี้เยอะๆค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการออกกำลังกายค่ะ
อืม อืม กิจกรรมครั้งนี้ครับก็คือ Ram Hero Run นะครับ บริจาคเงินส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่เราฟินกับการวิ่งอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปบริจาคมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จย่านะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่จัดมาแล้วก็ใครที่คิดว่าอยากวิ่งด้วยฟินด้วยทำบุญด้วยนะครับมาได้นะครับงานมีวันที่ 22 ธันวา 2567 สิ้นปีนี้นะครับแต่ว่าคุณสามารถซื้อบัตรก่อนได้เลยนะฮะมีหลายกิโลให้คุณเลือกนะครับตั้งแต่ Family เริ่มแค่ 3 กิโลเมตรนะครับยาวไปยันนักวิ่งจริงจังเลย 21 กิโลเมตรนะครับมาได้ก็ใครที่สนใจนะครับจริงๆก็จะมี detail อยู่นะฮะใน Facebook โรงพยาบาลรามคำแหงก็ได้นะครับคุณเข้าไปซื้อบัตรในนั้นได้ครับผม
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Ram Hero Run รวมทั้งนะคะยังสามารถร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุนกิจกรรมผ่านบัญชีโครงการอุ่นรักไอรามได้ที่ธนาคารนะคะทหารไทยธนาชาติเลขที่บัญชีนะคะ 666-2-07194-0 ได้เลยนะคะ